มรดกตกทอดของสุรพลทุมัดเจริญนั้นก็คือบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและถายาทยังได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อเขา,าเล,ลูกศิษย์ลูกหาของครูสุรพลนี่โด่งดังยิ่งใหญ่นับนิ้วไม่ครบนะครับเต็มไปหมดมาจากครูสุรพลรวย,ย,ยแล้วก็มากลายเป็นหัวหน้าวงขยายฐานอะไรเต็มแน่นไปหมดเลย ส่วนกรณีพุ่มพวงดวงจันทร์มรดกตกทอดนอกจากคนในตระกูลเดียวกันซึ่งร้องเพลงเก่งทุกคนที่สําคัญที่สุดพุ่มพวงดวงจันทร์ตั้งแต่เสียชีวิตมาทุกวันนี้นักร้องประกวดทุกคนนะลูกไม่ว่าจะออกทีวีไม่ออกทีวีทุกงานวัดพ้นเพลงพุ่มพวงไหมล่ะพุ่มพวงตายมากี่ปีแล้วที่ดูทีกอย่ยังไม่พ้นเพลงพุ่มพวงเลยนะครับยังเอาเพลงพุ่มพวงไปร้องประกวดทุกงานนะครับถึงจะร้องซ้ำไปยู่ไม่กี่เพลงแต่ก็พุ่มพวง ผมเป็นผู้ตั้งสมญานามให้สุพรรณบุรีว่าเป็นเมืองหลวงของเพลงลูกทุ่งไทยผมว่าเอาแค่คนเดียวเอ,อ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับกันแล้วในเมื่อสุพรรณบุรีมีราชาเพลงลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและคนทั้งวงการก็ยอมรับกันคือครูสุรพลพชลุมาเจริญเนี่ยว,วนตอนก็จากไป เขาจากไปอย่างยิ่งใหญ่เลยเกิดคนไม่ได้นำตระกูลสมบัติเจริญกันทั้งประเทศแต่คนทั้งประเทศไว้อะไรให้ร้องห่มร้องไห้กันเหมือนเป็นญาติของตัวเองหน้าปัดวิทยุเมืองไทยตั้งแต่ซ้ายสุดยันขวาสุดในระบบ AM เอพราะตอนนั้นมันไม่มี FM เเปิดเพลงสุรพลสมบัติเจริญทั้งวันทั้งคืนมันเคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ไหมนอกจากสุรพลสมบัติเจริญคนเดียว เป็นเด็กในเมืองครับบ้านเขาอยู่บ้านเล็กที่1 2ึถน,นนนานพินเขาเรียนการสูตรศึกษาอะไรเยื้องๆกับวัดป่าอะไรท่านชอบร้องเพลงลาวงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับลำวงนี่มันมีทุกพื้นที่อะนะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญงานอะไรก็จะมีลําวงมีนู่นมีนี่ครูท่านชอบทั้งๆที่ครูท่านไม่ได้อยู่ในสายสายทานด้านดาน,ดน,ดน,ดนตรีเลยนะคุณพ่อก็ทํางานสนรรพกรคุณแม่เป็นแม่ค้าครูตะวันีความใฝ่ฝัน อยากเป็นนักร้องเชียร์ลำวง,งมีรำวงที่ไหนเกิดขึ้นท่านก็ต้องแผลออกจากบ้านเพื่อไปดูไปฟังไปเชียร์สุรพลที่มาเจริอนั้นไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการอยากเป็นนักร้องเท่านั้นนะเขายังอยากที่จะขายความฝันของเขาออกมาด้วยตัวบทเพลงที่เขาเขียนเองจนกระทั่งเขาได้เข้ามาอยู่ในกองดิยาีกองทัพอากาศเขาจึงได้ไปรู้จักกับในห้าแผ่นเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีตก็คือต่องเง็กชวน อยู่ที่บางระผูตองเอกชวนให้การสนับสนุนจุลพลบันทึกเสียงครั้งแรกจึงเกิดเพลงน้ำตาลาวเียงตั้งแต่ 2, 4, 9สี่เกาวลมัดา,านแรงๆลงตัวคอยมานั่งเดียวถาัดจากนั้นมาอีกสักสองปีนะก็มาดังจากเพลงชูชกสองกนะุมาร จนกระทั่งไปได้ห้างแผ่นเสียงกมลสุโสศลส่งเสริมจนได้เกิดเพลงไม่ลืมที่ผลักดันให้เกิดผงสีบรณุไหไายว่าไม่ลืมไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนผู่ฟ้า แล้วในห่วงเวลาแบบนั้น2,500กว่าแล้วนะครับสุรพลก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆคนให้ตั้งวงดนตรีวงดนตรีสุรพลทั้มมาเจริญตั้งขึ้นมาเนี่ยหัวหน้าวงร้องเพลงเก่งแต่งเพลงเก่งได้เปรียบวงอื่นๆหมดเลยวงดนตรีสุรพลทั้งมาเจริญจึงเฟื่องฟูสุดขีด พุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ได้เกิดสุพรรณก็จริงแต่เธอไปเติบโตที่ตำบลบ่อสุพรรณที่บ้านทุ่งคอกที่วัดทับกระดาษพ่อแม่มาปลูกบ้านรับจ้างถางไรอ้อยอยู่ในละแวกแถบนั้นแล้วก็เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนตำลึงเขารักการเรียนนะครับแต่ว่าด้วยสถานะทางบ้านเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้พุ่มพวงเอาแต่เรียนอย่างเดียว ก็ออกจากโรงเรียนมาเพราะว่าอยากให้น้องๆเรียนมากกว่าเขาจึงเป็นพี่สาวที่เสียสละเพื่อที่จะให้น้องๆได้มีโอกาสเรียนให้มากที่สุดส่วนเขาเองนั้นในสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่ไปร้องเพลงประกวดครับทุกเวทีครับในสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดถ้าเวทีไหนมีคนรู้ว่าพุ่มพวงไปประกวดเด็กหญิงรำพึงตอนนั้นไม่มีชื่อพุ่มพวง ถ้ามีเด็กหญิงรำพึงไปประกวดทุกคนบอกว่าฉันไม่ร้องหรอกร้องให้ตายก็แพ้อีรำพึงนี่คือการฉายแววว่าพุ่มพวงเก่งจริงครับในสุดพุ่มพวงก็ชนะจนไม่มีเวทีจะประกวดไวโพธพิสุพันย์ยกวงตรีมาในงานทอดกระถินที่วัดทับกระดานซึ่งก็อยู่ไม่ห่างไกลกับบริเวณทุง่งคอกที่ว่านี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาพุ่มพวงเนี่ย ไปฝากกับพ่อไวยพ์อยากให้พ่อเขารับเข้าวงพ่อไวยพศก็เห็นว่าโหยังเด็กเล็กมากเลยแต่ก็อ้าวๆนานมาแล้วก็ให้ร้องโชว์กับวงดนตรีไวยพ์เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีครับพุ่มพวง,งนําเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุชและแม่ขวัญจิตศรีประจันไปร้องบนเวทีร้องลงจากเวทีพ่อไวยพ์เอย่ยปากกับพ่อแม่จริงๆของพุ่มพวงว่า ขออีนูนี่เป็นลูกเลยได้ไหมมันเก่งเหลือเกินก็จึงได้กลายมาเป็นลูกสาวบุญธรรมของคุณพ่อไวพจน์แล้วพ่อเขาก็แต่งเพลงแรกให้ร้องบันทึกเสียงครับแก้วรอพี่แล้วตั้งชื่อให้ว่าน้ำพึ่งเมืองสุพรรณ จากนั้นมาพุ่มพวงก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่อง,ทงออกจากอ้อมอกของพ่อไวโพสก็มาสู่อ้อมอกของมนเมืองเหนือมนเมืองเหนือก็มาเปลี่ยนชื่อจากน้ำพึ่งเป็นพุ่มพวงดุจจันบันทึกเสียงครั้งแรกในชื่อพุ่มพวงคือเพลงรักไม่อันตราย เพุ่มพวงเกิดจากเพลงร้องแก้มาก่อนตอนนั้นใครดังพุ่มพวงแก้หมดลมลุกทุกคานเดี๋ยวตั้งวงเดียวยุบวงจนมาเจอกับประจวบจำปาทองครับตอนสมัยที่เฟื่องฟูสุดขีดแล้วก็ตั้งห้างแผ่นเสียงขึ้นมานั่นคือห้างเสกสันเทปแผ่นเสียงยุคนั้นเป็นยุคเทปนะครับก็เลยตั้งวงดนตรีให้ชื่อวงดนตรีคู่ขวัญชีวีเสรีพุ่มพวง คุ่ผัวก็จะมีโอกาสได้บันทึกแป่นเสียงในยุคนั้นอีกระยะหนึ่งจน2,125ครับเซ็นสัญญาเข้ากับอโซนาโปรโมชั่นเจอกับครูว,วิเชียนคำเจริญจึงได้เกิดเพลงพวกนักพบหน้าอำเภอกะแซะเข้ามาซิแล้วก็เพลงดังระเบิดระเบ้อสุดขีด หลุดจากโซน่ามาปั๊บบ้านปลายชีวิตก็มาร้องเพลงตระกูลหนูล้วนๆหนูไม่รู้หนูไม่เอาทุกหนูล่ะครับก็มาร้องเพลงตระกูลนี้กลับห้างทปบลายมิวสิกพบกับพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ ทุ่มเขาบอกเป็นเพลงบ้านนอกเฉยๆนักร้องแต่งตัวเฉยๆร้องเพลงด้วยลูกคอเฉยๆดนตรีก็เหมือนแตรวงมีแต่เครื่องเป่าปรากฏว่านิเชียนคำจเจริญม,มาเปลี่ยนวิธีการเขียนเพลงใหม่เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าเพลงของนักร้องหญิงเนี่ยจะต้องอาพับจะต้องอกหักจะต้องชอกช้ำระกำใจแต่ว่าครูรบมาเกียรเป็นเพลงเป็นเพลงแบบผู้หญิงที่กล้าจีผู้ชาย ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนในวงการเพลงพุ่มพวงคือคนแรกครับกระแซกระเซกระแซกระแซข้ามาสิพุ่มพวงนี้ปฏิวัติการแต่งตัวของตัวเองให้กลายเป็นนักร้องที่แต่งตัวเหมือนกับ นางแบบที่อยู่ในหนังสือแฟชั่นเหมือนเดินหลุดออกมาจากหนังสือแฟชั่นแล้วขึ้นเวทีเลยคือมันต้องตาต้องใจคนดูเป็นอย่างยิ่งก็จึงได้รับการยอมรับจากคนในเมืองคุณหญิงคุณนายคนชั้นสูงไฮโซฟังได้หมดรับได้และพุ่มพวงเป็นวงดนตรีวงเดียวนะครับที่ขึ้นเล่นถวายหน้าพระที่นั่นที่โรงแรมลุสิทธา นี่คือเหตุผลว่าความสําเร็จของคุ้มควงมาจากการพัฒนาอย่างมีรูปแบบชัดเจนและมันก็เลยไปสอดคล้องกับว่าทําไมคนยิงยกย่องให้เธอเป็นปราชินีเพลงลูกทุ่งคนที่สองของโนอกจากสุรพลสมบัติจเจริญแล้วสุพรรณบุรียังอุด,ดมไปด้วยสุดยอดนักร้องหลากยุคหลากสมัยตั้งแต่ยุคคลาสสิกยุคแรก จนกระทั่งถึงปัจจุบ,บันสุพรรณบุรีมีก้านแก้วสุพรรณนะครับซึ่งเป็นสุดยอดนักร้รองเพลงหวานคนแรกๆของเมืองไทยสุพรรณบุรีมีเมืองมนสมบัติเจริญนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบการร้องเพลงสำเนียงเหนือที่มีคนเดินตามร่องเสียงนี้มาอีกเป็นตับโด่งดังมากมา,กายกายกองก็หลายคนอา้าวลองยกตัวอย่างเช่นคนที่อยู่ในร่องของเมืองบนมีใครบ้างสอนเทศสอนสุพรรณดังไหมล่ะครับ หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณนี่ก็สุดๆเจ้าของผลงานเพลงไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยดังไหมครับนบครเมืองสุพรรณัไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยและยังมีสุดยอดนักร้องเพลงโหที่โหได้เชียบขาดเพราะเขาเอาลูกโหของคำรณบวกเมืองมนและบวกฟ้าเป็นตัวเองคือประกายเพชรสอน ได้ยินชื่อประกายเพชรคนที่เป็นนักฟังเพลงลูกทุ่งเขายกนิ้วให้ว่าน,นี่แหละคือสุดยอดนะักโครอีกค,คนหนึ่งของเมืองไทยนี่คือล้วนๆแต่เป็นสุพรรณบุรีนี่ผมพูดแค่ร่องเดียวนะคือร่องเมืองมนยังไม่ได้พูดร่องอื่นเลยและอย่าลืมว่าเรายังมีศิลปินแห่งชาติผู้ยิ่งใหญ่วันพฤ์เพชรสุนเป็นคนสุดข,ขนัน ไม่ต้องอัรถาอธิบายมรอกครับว่าไพศย์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็น้อยไวพศย์ก็บ่อยเหมือนคนเพ้อวันการตําตรวจมาบวชรวมกันลูกเธอลูกพันก็คือลูกใคย